สวัสดีครับ หลังจากที่ได้เข้าเรียนไปแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ สอบถามกันเข้ามาว่า เอ๊ะในกรณีถ้าสมมติว่าเราจะทำการเซตนะครับ ในส่วนของตัวฟอนต์นะครับ ให้เป็นรูปแบบที่ต้องการเลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งติดตั้งหรือว่าเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ จะต้องทำยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะทำให้ดูนะครับ ในกรณีที่เราเพิ่งทำการติดตั้งตัว WordPress นะครับ หรือว่าเว็บของเราไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ทำการติดตั้งตัว Elementor นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราจะทำการเซตค่านะครับ ในส่วนของตัวฟอนต์นะครับ หรือว่าตัวแบบตัวหนังสือของเราเนาะ เราก็ ปกติแล้วเนี่ยถ้าตามวิดีโอที่ทำให้ดูนะครับ ก็คือ ลากมา หนึ่ง ครั้งแล้วก็เซตหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกเนาะ อันนี้ผมก็ทำการสร้างหน้าขึ้นมาหน้าหนึ่งนะครับ หรือว่าโพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งเนาะ แล้วก็ไป edit with Elementor แบบนี้นะครับ ก็คอยเขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ปกตินะครับ เวลาที่เราทำก็คือลากมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยมาทำการนะครับ ในส่วนของตัวปรับแต่งตรงนี้นะครับ ไปที่ Style เนาะ แล้วก็ไปที่ตัว Typography นะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ เนี่ยฟอนต์นะครับ เป็นอันอื่นนะ เป็นอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าต้องการเซตไปให้ เดี๋ยวผม อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ผมเลือกสักอันหนึ่งเนาะ เป็นพัทยานะ นะแบบนี้นะครับ อ่ะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราเนี่ยต้องการเซตค่านะครับ ตัว default font เลยนะครับ แต่ละครั้งที่ลากเข้ามาใส่นะครับ หรือว่าแต่ละครั้งที่ ใช้งานในส่วนของฟอนต์นะครับ ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ทั้ง default font default color นะครับ ตรงนี้ผมก็เลือก default font นะครับ เขาจะมีให้ตั้งค่าอยู่ประมาณ สี่ อันนะครับ ตรงนี้ก็ primary header นะครับ ก็ส่วนหัวเรื่องเนาะ ผมก็เลือกเป็น prompt นะครับ หรือว่าเป็นฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ เลือกตรงนี้แล้วก็เลือกความหนาความบางนะครับ สมมุติว่าร้อยหนึ่งอ่า เป็นแบบนี้ เก้าร้อย เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ โอเค เมื่อกี้ หกร้อย เนาะนี่แบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราทำการเปลี่ยนฟอนต์จากข้างในไปแล้วนะครับ เขาก็จะยึดตามฟอนต์ที่เราเปลี่ยนเดิมนะครับ แต่ว่า ในกรณีที่เป็นฟอนต์ที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ หรือว่าลากมาวางใหม่เนี่ย ก็จะยึดถือตามตัวนี้เลยนะครับ นี่ก็ secondary header นะครับ ก็ตัวนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่ body text นะครับ ก็คืออันไหนอยากได้ฟอนต์อะไรนะครับ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเนาะ accent text นะครับ ประมาณนี้ ดังนั้นเปลี่ยนตรงนี้อันเดียวนะครับ ก็จะเปลี่ยนทั้งเว็บเลยนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ไปทำการตั้งค่าแบบนี้ใหม่นะครับ อ่า โอเค อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ใช้ตัว Elementor นะครับทำเลยเนาะ ก็เวลาที่เราจะตั้งชื่อเรื่องนะครับ ก็มาตั้งชื่อตรงนี้ได้นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ setting นะครับ แล้วก็ title นะ status นะครับ feature image ก็สามารถเซตตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น page layout ก็สามารถกำหนดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น canvas หรือว่าเป็น full width นะครับ อันนี้แล้วแต่ตามธีมที่เราลงไปเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะช่วยนะครับสำหรับท่านที่โอ้ทำไมต้องตั้งค่าฟอนต์บ่อยๆนะครับก็มาตั้งตรงนี้นะครับทีเดียวใช้ได้ทั้งเว็บเลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับถ้ามีคำถามนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะทำเป็นวิดีโอคลิปแบบนี้นะครับออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ